จะไป cable car อันนี้เราก็นั่ง train มานะคะ ทุกที่นั่ง train ได้หมดเลย สะดวกสบายมาก นี่เขาบอกว่าให้ไปช่อง B-Boy นี่ไง cable car เดี๋ยวเรากำลังจะไปขึ้นตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมง มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้น cable car อันนี้ไปแหละแป๊บหนึ่ง เขาให้ไปแล้วลงได้แค่สถานีละหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนให้ดีๆ ว่าเราจะไปอันไหนออกอันไหนแล้วกลับเข้าอันไหน เราเข้ามาใน cable car แล้วนะคะ ที่เราเลือกมานั่ง cable car เพราะว่าเราจะได้เห็นวิว take view ของสิงคโปร์ทั้งหมดเลย แต่ว่า cable car เนี่ยเขามีข้อแม้นะว่าเราอ่ะสามารถออกได้ station ละแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนดีๆว่าเราจะไป station ไหนออกแล้วกลับเข้ามา ก็คือจะได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เห็นวิวข้างหลังไหมคะ ถ้าใครกลัวความสูงก็แอบน่ากลัวนะ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่กลัวความสูงแต่ว่าไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ <laughs> กลัวความสูง แต่ว่าแอบอยากดูวิวก็ต้องเลือกเอานะ โอเค โอเค เดี๋ยว อันนี้ได้นั่งสองคนเลยสบายๆ เดี๋ยวเราจะไปออก station แรกนะคะ เห็นเขาบอกว่าน่าจะเป็นป่าปะใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองออกไปเราไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
Start your adventure together in the Pokemon Trading Card Game Scarlet and Violet.
Bye bye สถานีแรกที่เราออกมาก็คือ เนี่ยมันมีอะไรบ้างอะนะตอนเนี้ย ก็อาจจะเดินไปดูอะไรแถวๆนี้นะคะ แล้วก็กลับไปขึ้น cable car อีกรอบหนึ่งอ่ะทีนี้เดี๋ยวขอดูอันนี้แป๊บนึงเนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเมือง ดูดิ เป็นเมืองอยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นป่า ก็คือที่นี่เขาปลูกป่านะ เขาปลูกป่าปลูกเองต้นไม้เยอะมากๆเลยอะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้น cable car มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกำลังจะไปที่เซนโตซาค่ะ เป็นเลโก้ที่เขาจำลองเกาะเซนโตซาสวยมากเลยดูสิ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนสาย เส้นทางเคเบิลมาอีกหนึ่ง เส้นทาง เห็นไหมคะ มันคนละอันกัน ตอนนี้เรากำลังจะไป ซิโลโซ
ใช่ครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปซิโลโซ เพราะว่าที่นั่นก็คือ มีชายหาด อ้าว นี่คือหาดซิโลโซ สิงคโปร์นี่ว้าวมากเลยนะ คือเขาทำเส้นทางอะสะดวกสบายมากเลยอะ แล้วมันก็เชื่อมต่อหมดเลยตั้งแต่ train มา cable car แล้วก็ไล่มาตั้งแต่ในเมืองจนออกมาถึงแบบ ทะเลถึง beach ได้เลย สะดวกสบายมากเลย แล้วก็ดีงามมากเลยดูดิ เจ๋งมาก นี่ ดูสิ ทำอะไร
ตอนนี้อยู่บางแสน
<laughs> อันนี้เหมือน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวหลามกับส้มตำปูม้ากันนะครับ
ก็อยากที่จะแชร์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าหลังจากที่เราวางแผนการเงินนะ เรียบร้อยแล้ว วางระบบตัวเองได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะได้มีสิทธิ์มาเที่ยว มาใช้ชีวิต มาพักผ่อน มาเปิดหูเปิดตาเปิดโลกบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์นะ แล้วตอนนี้นะ ทีมที่อยู่เมืองไทยนะคะ ทุกคนก็ยังตอบลูกค้าเหมือนเดิม ระบบ run เหมือนเดิม เซตทุกอย่างได้เหมือนเดิม ส่วนตัวครูก็สามารถมาเที่ยวมา visit partner นะคะ มาดิวธุรกิจได้อย่างสบายใจ อันนี้ก็เป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแชร์และแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนจัดการด้านการเงินจัดการเวลา แล้วจะได้มีไลฟ์สไตล์อย่างที่เราอยากที่จะใช้นะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะคะ